ครับ กับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ครับ ดีใจกับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ก็ของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับ ถึงจะวางสายเนาะครับเนาะ ครับ ขณะนี้ก็เวลา 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มกว่าๆ นะครับ ครับ แนวทางรอบนี้มาแล้วเด้อพี่น้อง FC ครับ เพิ่นให้มาแค่เลขวิ่งสองตัวนะครับพี่น้อง FC ครับ ให้มาเลขวิ่งแค่สองตัวนะครับ ครับ เพิ่นบอกว่าเป็นชุดนะครับ สับขาหลอกนะครับพี่น้อง FC สับขาหลอกฝั่งลาวนะครับเนาะ รัฐบาลลาว เอาพี่น้อง FC ครับ คุยกันไปจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเลขแค่สองตัวนะครับพี่น้อง FC ครับ แอดจะจับเวลา ถือว่าแอดไลฟ์สดก็แล้วกันเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ <coughs> ตัวเลขนะครับ เข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง FC หกงวดซ้อนๆ เนาะครับเนาะ ครับ โอ้ เพิ่นดีใจนะครับ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเฮ็ดให้ ส่งมาให้เซียนนาดีนะครับ เข้านะครับพี่น้อง FC เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็ปลื้มใจ ครับพี่น้อง FC ครับ เพิ่นฝากบอกมาว่าเนาะครับเนาะ เจตนารมณ์ของเพิ่นนะครับ จะสร้างองค์พระแม่ธรณีซอยเซียนนาดีนะครับ กับพี่น้อง FC ท่านใดเนาะครับเนาะ อยากร่วมบุญเนาะครับเนาะ กับเซียนนาดีนะครับ แอดก็จะลงหมายเลขบัญชีนะครับ ให้พี่น้องเลยเนาะครับเนาะ เพราะเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เนาะครับเนาะ บ่ต้องฝากไปให้เพิ่นนะครับ แม่นผ่านเซียนนาดีก็ให้อยู่กับเซียนนาดีคือเก่า เพิ่นก็ฝากขึ้นมาคือเก่านะครับพี่น้อง FC เพิ่นบอกว่าอยากเห็นนะครับเนาะ อยากเห็นความสำเร็จนะครับ ที่เซียนนาดีตั้งใจไว้แล้วก็อยากสร้างซอยนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าบ่มีผู้ใดนะครับในโลกนี้ที่สร้างองค์พระแม่ธรณีได้ง่ายๆนะครับ ตามที่เพิ่นเบิ่งมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามีคนเดียวที่อยากเฮ็ดอยากสร้างคือเซียนนาดีนี่ เห็นแต่ทางอื่นเพิ่นสร้างอิหยังก็ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็หลายอย่างเนาะครับเนาะ องค์ปู่พญานาคนะครับ แต่ว่าเซียนนาดีก็นับถือนะครับ ไปไสมาไสก็กราบไหว้บูชา ระลึกถึงนะครับ พระคุณนะครับ พระแม่ธรณีที่เฮาอาศัยผืนแผ่นดินนี้อยู่นะครับพี่น้อง FC ครับ อยากเฮ็ดอยากสร้าง พอได้เฮ็ดได้ไหว้ได้เคารพบูชานะครับพี่น้อง ครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า มาเป็นปีแล้วนะครับ ที่เซียนนาดีเฮ็ดไว้แล้วยังบ่ทันสำเร็จครับ จนอ่างแท่นพระแม่ธรณีนะครับ ขึ้นตะไคร่น้ำนะครับเนาะ บ่ทันสำเร็จจักเทื่อนะครับ จริงๆ นะแอดสร้างได้นะครับ คนเดียว แต่ว่าครูบาอาจารย์ของแอดนะครับ เพิ่นบ่ให้เฮ็ด บ่ให้สร้างคนเดียวนะครับ แม่นสิ 10 ปี 20 ปีก็อย่า เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดคนเดียวนะครับ ต้องมีสายบุญทั่วโลกมาร่วมสร้างนำครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ยืนนะครับ พี่น้อง ซี่ ถ้าเฮ็ดแนวนี้คนเดียวนะครับ ครับ <coughs> มื้อนี้นะครับ แอดเอาตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์กับของเซียนนาดีไปบนไว้นะครับ ปู่พระธาตุโพนทองนะครับเนาะ มื้อนี้ผู้ใดได้ชมคลิปตัวเลขของเซียนนาดีนะครับ ก็จะได้เห็นที่แอดเดินทางไปเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็บนไว้เนาะครับเนาะ แอดบนไว้เป็นพวงมาลัยนะครับ ดอก <coughs> ดาวเรืองนะครับ เก้าพวงเนาะครับเนาะ พวงมาลัยดอกดาวเรืองเก้าพวง เพราะว่าแอดได้เว้าปู่ไว้แล้วว่า ขอให้เลขเซียนนาดีเข้า คันเซียนนาดีบ่เข้าก็ขอให้เลขอาจารย์เวียงจันทน์เข้านะครับ ก็เลยต้องไปแก้บนนะครับ ก็บ่แม่นหลวงหลายหยังพี่น้องซี่ เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปบนของใหญ่ไว้เนาะครับเนาะ เฮาบน เพราะว่าถือว่าเป็นการบูชาเพิ่น เป็นการเคารพเพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ ครับ ก็สำเร็จผลนะครับ ก็จะเดินทางไป ครับ แอดจะเดินทางไปมื้อใดเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับมื้อวันเวลาสะดวกของแอดนำนะครับ จะเดินทางไปแก้บน ก็คาดว่ามื้อนี้ก็วันพุธ พฤหัส ศุกร์นะครับ คาดว่าบ่เกิน 2 มื้อ 2 วันนี้เนาะครับเนาะ แอดจะเดินทางไปครับ ต้องไปแก้บนเพิ่นนะครับ แล้วก็ไปบนต่ออีกนะครับ ถ้าได้ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์มานะครับ ครับ ส่วนตัวเลขของแอดนะครับ บ่เข้าครับพี่น้องซี่ ให้พี่น้องเฮาวิ่งรูด 7 กับ 8 นะครับ เข้าแต่เลขวิ่งรูด <laughs> ชุดจับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องซี่ครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาครับ เพราะว่าในกลุ่มแอดจะวางแต่เฉพาะตัวเลขของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์กับของแอดเท่านั้นนะครับ สองอาจารย์เท่านั้นครับ อาจารย์อื่นแอดบ่ได้มาวางนะครับ แม่นสิเข้าสิหลุดก็ตาม ก็คือว่าแอดเป็นเจ้าของห้องเนาะครับเนาะ ครับ ก็เลย พี่น้อง FC ก็มีความมั่นใจในตัวของแอดนำนะครับ ก็เลยจะวางเฉพาะแค่นี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับ มาเบิ่งมาชมนะครับ ตัวเลขนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ชุดสับขาหลอกนะครับ รัฐบาลลาวนะครับ พี่น้อง FC เอาจริงแท้ส่ำใด มาชมกันครับพี่น้อง FC อาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ นี่คือชุดวินนะครับ คลิปที่แรกนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อคืน มื้อนี้เนาะครับเนาะคืนนี้นะครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ 4499989 ผลออก 4499989ครับพี่น้องซี่ เลขล่างออก99ครับเลขล่างออก99เป็นยังไงพี่น้อง FC 89นะครับเพิ่นขึ้นมาที่แรกเลยเนาะครับเนาะ เลขวินของเพิ่นนะครับมีอยู่4ตัวนะครับพี่น้อง ครับกระจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับ ครับนี่คือ ผลงานนะครับของ ท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับที่แอดลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งที่แรกนะครับเนาะ ครับเพิ่น กลับเลขให้ถูกตัวที่แอดคัดลอกมาอัดอยู่ในคลิปแรกนะครับเนาะ8998ขึ้นก้อนหมู่เลยพี่น้อง FC 8008 9009 0550ครับมา เพิ่มเติมก็คือ18กับ10นะครับ เอาแตกสุดยอดเลยพี่น้อง FC 9889นะครับเนาะ ครับ99889นะครับผู้ใด บอกกลับนะครับ เสียใจนะครับพี่น้อง FC ครับมามื้อนี้นะครับเนาะ ตัวเลขของท่านอาจารย์นะครับก็เข้าที่98ครับ เข้าตัวกลับนะครับพี่น้องซี่ เลขออก89นะครับเพิ่นก็บอกเข้าไปกลับอยู่แล้วนะครับเนาะ เอามาตามต่อนะครับกันหลอกไหมนะครับ ชุดสับขาหลอกว่าสั่นพี่น้อง FC สับขาหลอกบ่แม่นสับขาหลอกพี่น้องเขาเด้สับขาหลอก รัฐบาลลาวเพิ่นวางซั่นเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่27นะครับวันศุกร์ ที่27เดือนธันวาคม2567เอาให้พี่น้องเฮา มีเงินอยู่เงินกินปีใหม่นะครับมีเงินทำบุญทำทานนะครับเนาะ ครับตำลาวนะครับ ครับชุดสับขาหลอกนะครับเอา ขัดหลอกมาตามเพิ่นบอกได้เด้อพี่น้อง FC แอดก็เขียนไปตามเพิ่นบอกนะครับ <coughs> อ.เวียงจันทน์นะครับ เอาเด็กปันใดก็ต้องเฮ็ดให้พี่น้องเฮานะครับ เพื่ออยากให้พี่น้องเฮาโชคมันนะครับ ครับสำหรับแอดกะ เต็มใจนะครับ ตามให้พี่ให้น้องเฮานำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ ครับอยากให้พี่น้องเฮา ได้โชคได้ลาภนะครับ ครับเป็นกระบอกเสียงกระบอกบุญนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮานะครับเนาะ ครับท่านอาจารย์นะครับ เพิ่น ผู้ใดร่วมทำบุญเนาะครับเนาะ ก็คือ ทำบุญซอยเซียนนาดี <coughs> เซียนนาดีเลยนะครับเนาะ <coughs> ครับเพิ่นบอกวางสั่นนะครับ ครับแอดจะลงหมายเลขบัญชี ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ร่วมบุญนำกันเด้อพี่น้องครับ ครับสร้าง ซอยเซียนนาดีให้แล้วให้สำเร็จผลนะนะครับ ถือว่าเฮาเป็นสายบุญร่วมกันเนาะครับเนาะ เอา มาชมตัวเลขสักก่อนพี่น้องจังค่อยชมหมายเลขบัญชี <laughs> มาแน่นอนนะครับ 3 กับ 7 ครับพี่น้อง FC เป็นยังไงตัวเลขแนวทาง ครับสุดซับขาหลอกเด้อพี่น้อง FC อย่าพึ่งนะครับ ครับรอคำสั่งแล้วก็พี่น้อง FC ครับท่านอาจารย์ที่มาแบบใดอีกรูปแบบใดอีกเนาะ ครับจังค่อยมารอลุ้นรอชมไปนำกันครับพี่น้อง FC อาจจะเกาะติดสถานการณ์ให้พี่น้องเฮา ครับอยู่ ตลอดเนาะครับเนาะ 972 022 44 85 972 022 4485 ครับ ครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอนะครับ ตัวเลขแนวทางรอบนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เอาให้พี่น้องเฮาสู่คู่สู่คนนะครับ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมบุญนำกันนะครับเนาะ ครับแล้วแต่พี่น้องเฮาจะศรัทธานะครับ พี่น้อง FC ครับอยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมกับเซียนนาดีก็คือหมายเลขนะครับแอดทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปเนาะครับเนาะ เอาโชคๆมันๆเฮงๆปังๆ ไปนำกันสุผู้สุคน สวัสดีครับ เอาลืมบอกสาขาพี่น้อง <laughs> ธนาคารกรุงเทพนะครับ อ่ะพี่น้อง FC ครับ ครับแอดจะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับเดึกแล้วนะครับเนาะเอานอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง FC สวัสดีครับ